ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะครับผม ก็วันนี้เช้าวันใหม่ครับผม มาอัปเดตอาการของคุณป้าครั้งหนึ่งนะครับผม แต่วันนี้ไม่อึเลยครับแม่จ๋าไม่อึเลย แสดงว่าเมื่อ เมื่อวันก่อนเนาะวันก่อนก็ไม่ได้กินอะไรนะครับผมเนาะ เมื่อวานก็ตอนเช้าก็อึครั้งเดียวเองครับผม แล้วก็ช่วงบ่ายก็ครั้งหนึ่งเป็นน้ำเลย ก็น่าจะหมดท้องแล้วแหละครับผม ก็ ก็เริ่มกินหญ้าแต่เมื่อวานนะครับผมเนาะก็ น่าจะยังไม่ได้ขับถ่ายนะครับผม ก็รอดูวันนี้อีกทีนึงนะครับผม แต่ก็ดูแล้วก็ ไม่อืดนะครับผมเนาะท้องก็ไม่อืดนะครับผม ก็ยังสดใสอยู่ครับผมเนาะ หน้าตาก็สดใสอยู่ครับผม เดี๋ยวพ่อควานจะพาเดินนะครับผมเนาะ พาเดินแต่เช้านี้ไม่มีอึเลยครับผมเช้านี้ไม่มีอึเลย เดี๋ยวพ่อควานจะพาออกกำลังกายแป๊บนึงครับแม่แม่จ๋า ดูดูอาการของคุณป้าเนาะ ว่า มีปัญหาอะไรไหมนะครับผมเนาะ ทำไมถึงไม่อึ เดี๋ยวดูว่าการกินของเขาจะเป็นยังไงเหมือนเดิมไหมครับผมเนาะ เมื่อวานพ่อควานก็ให้เยอะเหมือนกันครับหญ้านะครับผมก็ ก็เหลือเศษๆนี้นะครับผมเนาะ ที่เห็นนะครับแม่แม่จ๋า โอเคครับผมเดี๋ยวตามพ่อควานไปนะครับผม ให้กินน้ำก่อนนะครับแม่แม่จ๋า ก่อนที่เราจะออกเดินทางเนาะ ออกกำลังกายกันครับ ก็เมื่อเช้านี้เมื่อคืนก็ฝนตกครับเหมือนเดิมครับแม่แม่จ๋าฝนตกเหมือนเดิม เช้านี้ก็อากาศครับผมนี่ครับ ยังครึ้มๆอยู่เลยครับผมยังครึ้มๆอยู่เลยนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าจะตกอีกหรือเปล่าเนาะ ก็ไม่แน่ใจครับผม ยังไงก็สงสัยจะเอาคุณป้าไว้ที่เดิมนะครับผมต้องไม่ได้ขึ้นไปแล้วครับผม เพราะอากาศเย็นครับผมช่วงนี้ต้อง พยายามให้เขาอบอุ่นที่สุดนะครับผม กินเยอะๆคุณป้า ก็จะรอดูอาการต่อไปเนาะคุณแม่เนาะ เพราะว่ายังไม่อึเลยเช้านี้ครับผม ตั้งแต่เมื่อวาน ตอนบ่ายนะครับตอนบ่ายอึครั้งเดียวก็ยาวเลยถึงเช้านะครับผม ก็ยังไม่อึเลย ก็ไม่รู้เพราะสาเหตุอะไร แต่แน่ๆที่หลักๆก็คือสาเหตุที่ไม่มีอะไรในท้องนะครับผมเนาะ น่าจะไม่มีอะไรในท้องเลยมั้งครับผม แต่วันก่อนนะครับผมก็เพิ่งกินเมื่อวานนี้เองครับผม กินก็ยังไม่เต็มที่เท่าไหร่นะครับผมเนาะ เดี๋ยวเราดูพาออกกำลังกายว่าคุณป้าจะอึหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวเราพาดูออกกำลังกายดูนะครับผม โอ้อากาศดีครับเช้าเช้านี้ครับผม เย็นสบายไม่ใช่ครับแต่คลึ้มนะครับคลึ้มครับ สวยมากๆเลย นี่นะครับ สดใส เช้านี้อากาศดีดีมากๆ ใช่ไหมป้า ป้าใส่อะไรใส่วิกป้า นั่นคุณป้า กินเยอะๆลูก ก็ถือว่า ยังผายลมอยู่นะครับผมเนาะไม่ได้อืดนะครับผมไม่ไม่จ๋า ไม่อืดนะครับผม ก็กินอิ่มอยู่ครับผมก็ อาหารมื้อแรกเนาะเมื่อวานนี้ครับ หลังจากวันก่อนไม่กินอะไรเลย <laughs> สองวันก่อนนู่นครับก่อนหน้านี้ก็กินเปลือกไม้ครับ อิ่มยัง หืม อิ่มแล้วจะพาเดินหน่อยลูกออกกำลังกายหน่อยโอเค ไป let's go ไปฮะ ขึ้นมาฮะ ฮะ ให้เดินเพื่อจะได้ให้อึนะครับใช่ไหมจ๊ะฮะ ฮะ เฮ้ยไป เฮ้ย เฮ้ย ก็ถือว่าโอเคพ่อแม่จ๋าก็ น่าจะปกติอยู่ครับคือรอแต่อึแค่นั้นนะครับผม ถ้ากินยาแบบนี้ก็ถือว่าโอเคคุณแม่จ๋าอุ่นใจชื่นใจขึ้นเยอะเลยครับผมมาพ่อมามา มาเร็วเร็วเร็ว มาเร็วเร็ว มา โอ้โห กล่อง มานี่มา เราดูแค่ว่าอึเขาจะเป็นยังไงเนาะคุณแม่เนาะว่าอึยังเหลวไหมครับผมถ้าอึเป็นก้อนแล้วก็ถือว่าโอเคแล้วครับผม ก็ คือพ่อควานจะพาเดินให้อึออกนะครับผมเนาะ ให้คุณป้าอึนะครับผม ไม่ไหวละเดี๋ยวเราแป๊บนึงเนาะคุณแม่เนาะ เดี๋ยวพ่อควาน <laughs> เอาออกจากสวนหญ้าก่อนครับผมไม่งั้นไม่เดินนะครับผมเนาะโอเคครับเดี๋ยวตามกันต่อนะครับแม่แม่จ๋าโอเคครับผม ก็ออกมาถึงถนนแล้ว <laughs> นะ ได้ครับผม คนเดียวครับแม่แม่จ๋าต้องขอโทษขออภัยนะครับผม มาได้ปะ โอ้ดูทุ่งนาครับผม น้ำเยอะเลย เดินทางทุ่งนามั้งลูกไหม เออจะได้ให้แม่แม่เห็นวิวทิวทัศน์สวยๆด้วยมามามา มานี่ มาเร็ว ก็จะพาเดินนะครับผมว่า น้องคุณป้าจะเป็นยังไงนะครับผมเนาะ เพราะว่าเช้านี้ยังไม่เห็นเลย <laughs> มา มาเร็วๆเฮ้ยไอ้ มา คือหิวครับอาการของคุณป้าคือหิวนะครับผมเนาะ มามามา มาเร็ว มา แม่เนี่ย มานี่มานี่มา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  ฝนตกหนักเหมือนกันนะครับเมื่อคืนนี้นะครับผม แต่ข้าว ข้าวก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับไม่แม่จ๋าเพราะว่าแล้งมานานนะครับผมเนาะ แห้งแล้งมานานข้าวก็ตายด้วยอะไรด้วยนะครับหวานไม่ค่อยขึ้นนะครับมา มาเร็วมาเร็ว แม่เนื้อมา เอากินไป มาลูกมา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  มันมีอะไรกินบ่นั่นน่ะมา มาเร็ว มา แม่เนื้อมา มาเร็วๆ ไม่อยากจะเดินนะ <laughs> อากาศเย็นๆนะไม่อยากจะเดินนะครับผม มาเร็วมา เนี่ยครับผมคือทัดทุ่งนา มานี่มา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  เช้านี้ครับดูอากาศนะครับผมครึ้มครับครึ้มน่าจะฝนอีกมั้งครับนี่ดูๆแล้วนะครับผม ก็ข้าวเพิ่งเพิ่งหวานนะครับผมเนาะเพราะว่าเพิ่งมีฝนนะครับผม มาลูกมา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  โอ้ ธรรมชาติ <laughs> นู่นครับคุณแม่จ๋า ที่ถนนหนทางที่พ่อควานไปน้ำมูลครับนะ อ๋อแต่นู่นนะครับป่านู่นนะครับผม สุดป่านั่นนะครับผมเนาะสุดชายป่านู่นนะครับคือแม่น้ำมูลนะครับผมที่เห็นเห็นอยู่นะครับผมเนาะ นะครับเป็นเสาไฟ ที่ไประโยงระเยงนู่นแหละครับผม คือแม่น้ำมูล <laughs> คือวังทะลุก็อยู่ฝั่งนี้นะครับผมวังทะลุก็อยู่ฝั่งนี้ครับผม ก็ เลยป่านี้ไปก็ฝั่งวังทะลุครับผม ก็แม่น้ำสายเดียวกันนะครับผมแม่น้ำสายเดียวกันนะครับผม เช้านะครับออกมาออกสูดอากาศหายใจนะครับผมเนาะ จากเครียดเครียดเนาะแม่ๆเนาะเครียดก็ออกมา ยืนเล่นนะครับเดินเล่นแถวนี้ก็พาน้องๆช้างมาเดิน ก็โอเคอยู่ครับผม เห็นหญ้าครับผม คือ เมื่อวานพ่อควานก็พาเดินมานี่แหละครับผมเนาะ มาเดินถนนสายนี้นะครับผมก็ริมหญ้าไปตามถนนไปเรื่อยๆนะครับผม พาเขาออกกำลังกายด้วยเนาะในตัวนะครับ ก็ ถือว่าโอเคอยู่ครับคุณแม่จ๋าคือเราดูแค่ อึของคุณป้าแค่นั้นเองครับว่าจะเป็นยังไงน่าจะจะอึแข็งแล้วแหละครับผมเพราะว่า เนาะคืนหนึ่งแล้วนะครับยังไม่ได้อึเลย ก็หวังว่าจะจะอึออกมาให้เห็นอยู่ครับผมเนาะ <laughs> ก็เดินพาเดินออกครับผมพาเดินออกกำลังกายก่อน โอเคครับเดี๋ยวตามพ่อควานไปเนาะ ไปเรื่อยๆเดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยให้กินหญ้านะครับผม โอ้ น่าจะอึหรือมั้งครับนี่ อึหรือฉี่อ่ะ โอ้ฉี่อ่ะลูกหึ ไม่อึแล้วครับ อ๋อ ตั้งแต่เมื่อคืนเลยยังไม่อึเลย อ่านี่ครับโอเคพอดีเลยแม่แม่จ๋า น่าจะอึอยู่ครับนี่ หรือไม่อึ ดูคือเราสังเกตแค่อึของคุณป้านะครับ โอเค นี่แหละครับ อึก้อนแรกนะครับผมเนาะตั้งแต่เมื่อวานตอนเที่ยงครับจนถึงเช้าวันใหม่นะครับแม่แม่จ๋า ก็ ถือว่า ห้าสิบห้าสิบแล้วคุณแม่จ๋า เนาะ ก็ยังมีมูกอยู่ครับผมเนาะ ยังมีมูกอยู่นะครับผม ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีแล้วครับคือจะเป็นก้อนๆหน่อยแล้วครับผมเนาะเป็นก้อนๆแล้วไม่ฝ่อแล้วนะครับไม่ฝ่อแล้วนะครับแม่แม่จ๋าก็ยังฝ่อนิดๆนะครับก็ถือว่าโอเคปะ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  โอเคอยู่ครับผม เนาะ มาเออใจชื้นแล้วคุณแม่จ๋าใจชื้นขึ้นแล้วนะครับผมเนาะ ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีแล้วคุณแม่จ๋า โอ้ ได้ผลครับได้ผล ได้ผลมากๆเลยที่พ่อควานพาออกกำลังกายนี่ก็โอเคเลยครับผม เพราะว่าถ้าอยู่กับที่คือคือช่วงนี้อากาศเย็นด้วยนะครับผม ทีนี้ทำให้อ่าเหมือนกับอ่า อะไรอะ พูดง่ายๆอุปกรณ์เครื่องครัวเนาะของคุณป้าเนี่ยไม่ทำงาน <laughs> นะครับผมเนาะลำไส้หดตัวนะครับผมเนาะไม่ไม่ไม่ คือได้ออกกำลังกายคือจะเผาผลาญนะครับผมเนาะแล้วก็ทำให้ ขยายนะครับผมลำไส้ขยายหรืออะไรนี่ก็คือความคิดของพ่อควานด้วยครับผม <laughs> ก็โอเคครับผมก็ได้เห็นอึของคุณป้าแล้วก็ ถือว่า ไม่ได้อืดอะไรเนาะ คืออึนี่ก็น่าจะเป็นอ่าที่เขาเก็บสะสมไว้ตั้งแต่นู่นวันก่อนนู่นนะครับแม่แม่จ๋าของเมื่อวานยังไม่ออกนะครับผม ก็น่าจะเย็นนี้ คืนนี้ก็น่าจะ ปกติอยู่ครับผมเนาะถ้า คืนหนึ่งก็ถ้ามีสามสี่กองนี่ถือว่าโอเคครับผม ช้างของเราก็ปกติแล้วครับผมแต่วันนี้ตื่นเช้ามาเนาะเก็บขยะก็ไม่เห็นอะไรเลย <laughs> ก็นี่แหละครับก้อนแรกเลยคุณแม่จ๋าก้อนแรกเลยนะครับผม ก็ถือว่า ถือว่าโออยู่ครับผมเนาะถือว่าโออยู่ ก็พยายามนะครับผมช่วงนี้ก็ คือเราก็ไม่ให้ค่อยให้กินเยอะเท่าไหร่คุณแม่จ๋าเพราะว่าช่วงที่ลำไส้กำลังพักฟื้นอยู่นะครับผมก็จะให้กินอาหารอ่อนๆก่อนนะครับผมเนาะ เป็นหญ้าอ่อนๆนะครับผม ข้าวหญ้าก็จะเป็นยอดหญ้าเลยคือพ่อควานจะตัดแต่ช่วงยอดยอดมาครับผม คือเขาก็รู้ดีครับผมเขาก็จะเลือกทานนะครับผม ก็อุ่นใจขึ้นแล้วครับแม่แม่จ๋าเนาะ คือเขาไม่อึนี่พ่อควานก็คิดอีกอย่างหนึ่งนะกลัวเขาอืดคุณแม่จ๋า แต่ก็ไม่ถือว่าหายนะครับก็ถือว่ากินหญ้าได้ก็โอเคแล้วครับผม เนาะถือว่ากินหญ้าได้ก็โอเคแล้วก็ถือว่าห้าสิบห้าสิบแล้วครับผม อืมยังผายลมนะครับปัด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  หรือจะอึอีกเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมเนาะ ถ้าอึชุดนี้ก็น่าจะเป็นเหลวๆเลยมั้ง มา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  มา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 เลยมามา เดินต่อลูกมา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  มาเร็ว โอเคครับผม โอเคครับผม <laughs> ผมตามกันต่อเนาะแม่เนาะ ก็ถือว่าต้องกินของใหม่เข้าไปเรื่อยๆครับคุณแม่จ๋า กินของใหม่เข้าไปเรื่อยๆนี่ก็คือการบำบัดช้างของพ่อควานนะครับก็จะเป็นทำนองนี้ครับแม่แม่จ๋า ถ้าน้องถ่ายท้องนี่พ่อควานก็จะไม่ไว้ ที่เดิมๆครับที่เดียวนะครับคือจะพยายามให้ออกกำลังกายหรือไม่ก็ให้ถูต้นไม้นะครับผมเพื่อที่อ่า พูดง่ายคือ เขาจะได้ ระบบขับถ่ายเขาจะได้ดีขึ้นคุณแม่จ๋า ครับผมจะได้ดีขึ้นแล้วก็ จะได้ขับออกมานะครับผมเนาะของเสียจะได้ออกมาเร็วๆไม่ไม่ไม่จะทำให้ไม่ท้องไม่อืดด้วยครับผมแต่ถ้าช้างนะครับที่บางเชือกนะครับผมที่ถ่ายท้องนะครับผม ก็ไม่เอาออกมาข้างนอกหรือไม่เอาออกกำลังกายเลย อยู่กับที่นะครับก็จะทำให้ท้องอืดได้นะครับผมจะทำให้ท้องอืดได้ ปกติแล้วพ่อควานก็จะทำไปผูกข้างบนป่าเลยคุณแม่จ๋าเช้าๆนะครับผม ใช้โซ่ยาวๆนะครับเพื่อจะได้ให้น้องๆช้างของเราได้เดินไปเดินมาเนาะ เหมือนกับให้อบอุ่นร่างกายด้วยนะครับผมแล้วก็ได้ถูต้นไม้ถูอะไรนะครับผม เนาะ ก็จะทำให้น้องๆช้างของเรานี่ ก็ดีดีขึ้นเนาะครับผมแต่ถ้าไม่ดีขึ้นก็แสดงว่าผิดปกติแล้วครับผมคือผิดปกติณที่นี้หมายถึงไม่ใช่เกี่ยวกับอันนี้แล้วครับผมเกี่ยวกับทางเดินอาหารแล้วครับผมเนาะว่าน่าจะอักเสบหรือเป็นยังไงนี่แหละครับผมเนาะถ้าเขาไม่อึไม่อะไรนะครับผม เดี๋ยวพาถูต้นไม้ก่อนเลยแม่แม่จ๋าไป ไปไปไปทางนี้ถูก่อน เดี๋ยวค่อยเดินต่อมามามา มา เพราะว่า <laughs> ไม่ได้ขึ้นป่าสองวันแล้วนะครับผมมา มานี่มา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  ขึ้นไป ขึ้นไป ไปไป แฉะแฉะ อืม อืม ขึ้นไปฮะ ฮะ ถูไปฮะ ถูไปถูไปฮะ ฮะ ถูไป ฮะ ทางนู้นน่ะทางนี้มันลงไม่ได้มันแฉะเป็น โอ้หิว คือหิวครับช่วงนี้หิวมากๆเลย <laughs> ดูแล้วครับผมเนาะเพราะว่าของเก่าออกแล้ว <laughs> ถ้าจะหิวแล้วครับผม ก็โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับพ่อควานก็อัปเดตให้แม่ๆได้ดูกันเนาะว่าสาเหตุที่ คุณป้านะครับไม่อึกลางคืนไม่อึทั้งคืนเลยก็เพราะอย่างนี้นะครับผมคือ วันก่อนก่อนวันก่อนนี้เขาไม่ได้ทานอะไรเลยนะครับผมเนาะวันก่อนไม่ได้ทานอะไรเลย คือออกเมื่อวานหมดแล้วของวันก่อนนะครับผมทานนิดเดียวเนาะ ก็เมื่อวานก็ กองเดียวนะที่เหมือนกับพ่อควานอัปเดตให้แม่ๆได้ดูคือกองเดียวครับผมคือยังไม่ได้เต็มที่เท่าไหร่ครับผมแต่คืนนี้ก็น่าจะเยอะอยู่ครับคุณแม่จ๋า เนาะเดี๋ยวเราเราเราดูเช้าพรุ่งนี้ใหม่นะครับผมเนาะ พอดูอาการก็หิวหิวอย่างแรง <laughs> คือกินกิน กินเริ่ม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 จะแบบ หูยนะครับผมเขาเรียกว่าอะไรกันเพื่อตะกะแล้วครับเริ่มเริ่มเริ่มจะตะกะแล้วนะครับผมเนาะก็ฝากนะครับฝากแม่ๆนะครับเนาะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม กดติดตามครอบครัวน้องแสงจันทร์ด้วยนะครับผมรักน้อยๆขอให้นานๆนะครับแม่ๆจ๋ารักน้อยๆขอให้นานๆนะครับขอบพระคุณครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม